ตอนที่ 250 ทุกคน อดทนไว้ อดทนไว้ ไม่ไหว พวกอสูรมันเยอะเกินไป พวกเราโดนโจมตีทั้งทางบกและก็ทางอากาศ จนเริ่มจะต้านไว้ไม่ไหวแล้วนะครับ สามารถเปิดทางได้ด้วยการโจมตีเดียว เขาคือพลโทชง ผู้นำกองทัพพิเศษระดับเทพสงครามของเรา สถานการณ์แย่มาก มีสัตว์อสูรเยอะเกินไป และการโจมตีเมื่อกี้นี้ สามารถหยุดพวกมันได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น คงต้องลองเสี่ยงดู วิธีจัดการกับสถานการณ์นี้ เราต้องจัดการกับลูกน้องของมันให้ได้ก่อน แล้วค่อยจัดการตัวราชา ฉันจะรับหน้าที่จัดการกับเจ้าตัวใหญ่นั่นเอง พวกนายคอยคุ้มกันฉันก็พอ ไม่ต้องห่วงครับ ท่านพลโท พวกเราจะรับหน้าที่คุ้มกันท่านเอง ตอนนี้แหละ คุ้มกัน ท่านนายพล คุ้มกัน
พวกมนุษย์ เปรียบได้ดังกับฝูงมดดื้อรั้น
อะไรกัน อะไร นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย พวกเราเป็นถึงนักรบเขตแดนเทพสงคราม แต่ก็ไม่สามารถทนกับการโจมตีด้วยคลื่นเสียงนี้ได้ โอ้ นี่น่ะเหรอ ราชาอสูรที่กลายพันธุ์ครั้งสอง น่ากลัวเกินไปแล้ว
ฆ่ามนุษย์พวกนั้นซะ ฉีกร่างพวกมันให้เป็นชิ้นๆไปเลย
โอ้ เราจบสิ้นแล้ว แม่งเอ้ย เราขยับตัวไม่ได้อีก อ๋อ นายเป็นใคร คุณมาจากสหพันธ์ทุ่งน้ำแข็งสินะ คุณมาที่นี่ เพื่อช่วยเหลือทีมขุดแร่ดาวตกใช่ไหม ใช่ เราคือกองกำลังพิเศษของสหพันธ์ทุ่งน้ำแข็ง ฉันคือพลโทชง เขาคือผู้เหลือรอดจากทีมสงครามของประเทศจีนสินะ เขายังดูเด็กอยู่เลย แต่กลับต้องมาถูกฝังอยู่ที่นี่กับพวกเรา ราชาอสูรค้างคาวยักษ์นั้นแข็งแกร่งเกินไป เธอไม่น่าเข้ามาช่วยพวกเราไว้เลย ระวังด้วย เราถูกพวกมันล้อมแล้ว เชอะ ฮะ เจ้าหนุ่มนั่นเป็นใครกัน นั่นมัน เขาฆ่าราชาอสูรฝึกหัดเยอะขนาดนั้นได้ยังไงกัน เอ้ย นายเป็นใครกันแน่เนี่ย ผมชื่อจั่วฟาน มาจากประเทศจีน พลโทฉงสินะ ขอบคุณที่คุณเข้ามาช่วยเหลือพวกเรา เจ้าพวกนี้ เดี๋ยวผมจัดการเอง
เจ้าออกมาจากกรงคลื่นเสียง ที่ข้าสร้างไว้ได้ยังไงกัน เป็นไปไม่ได้
กงคลื่นเสียงของแก จะต้านดาบของฉันได้ยังไงกัน คราวนี้แหละไอ้ของเขาน่าเกลียด ฉันจะเป็นคนฆ่าแกเอง ดูเหมือนว่าเจ้าหนูนี่ จะเคยสู้กับราชาอสูรที่น่ากลัวนี้มาก่อนสินะ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เจ้าหนูนี่กลับไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย แถมยังบอกอีกว่า เจ้าหนูนี่โดนมันขังเอาไว้ ขังคาวยักษ์นี่เป็นราชาอสูรระดับกลาง และยังกลายพันธุ์ครั้งที่สองแล้วด้วย ซึ่งมันมีความแข็งแกร่งเท่ากับเจ้าแห่งถ้ำอสูร และมันก็แข็งแกร่งกว่าราชาอสูรระดับกลางทั่วๆไปอีก เจ้าหนูนี่ ต่อกรกับอสูรที่น่ากลัวขนาดนี้ได้ยังไง นี่อย่าบอกนะว่า ด้วยอายุเพียงเท่านี้ความแข็งแกร่งของเขาอยู่ที่เขตแดนเทพสงครามระดับกลางแล้วนะ อ๋อใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
ข้ามนุษย์พวกนั้นให้หมด
โอ้มันล้อมมาเลย เข้ามาเลย ล้อมเข้ามา เข้ามา เชื่อมต่อ จิตวิญญาณ อำนาจจักรพรรดิ คุกเข่า โอ้หมอบเป็นลูกแมวเลยครับ อะไรกัน สัตว์อสูรพวกนั้นลงไปคุกเข่าจริงดิ ก็เห็นแล้วนี่ครับ จริงครับ อะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่